เข้าสู่วงการบันเทิงอันเนี้ยจริงๆแล้ว ทุกคนไม่เห็นด้วยในคนรอบตัวของของลิลลี่เลย ไม่ยกเว้นสามีซึ่งมีอยู่สี่คนเท่าที่ผ่านมา
ค่ะ
ทุกคนก็ไม่เห็นด้วยใช่ไหม
อืม
คนที่หนึ่งเป็นใครอะ
คนที่หนึ่งก็เป็นคือคนที่หนึ่งเราไม่เคยมีอะไรกันแต่เป็นหนูที่แอบรักแอบชอบจนถึงทุกวันนี้ก็ยังรักคุณอาอยู่ก็เป็นเพื่อนของแม่ค่ะ
อ๋อเป็นเพื่อนแม่
ใช่แล้วก็
อ่าชอบคนสูงวัย
ใช่ค่ะ
แปลว่าอะไรก็ก็ชอบกันเฉย
ก็หนูบอกรักแต่คุณอาก็หนูบอกว่าคุณอาตอนอายุสิบแปดสิบเก้าเนี่ยแหละคุณอาหนูชอบคุณอาหนูรักคุณอาคุณอาก็คุณอาก็หัวเราะแต่ท่านก็ยังเอ็นดูหนูเหมือนเดิม
ๆอย่างนี้ไม่ได้นับว่าเป็นแฟนด้วยซ้ำ
สำหรับหนูนับเพราะว่าหนูบอกหนูรู้สึกมีความสุขไงคะอยู่กับคุณอา
อ๋อเหรอ
จนทุกวันนี้หนูก็ยังบอกรักคุณอาอยู่
แล้วไม่ได้มีอะไรกันแต่บอกว่าบอกเป็นแฟนเป็นสามีคนที่หนึ่งมันไม่ใช่ที่
ไม่ไม่ใช่สามีสิสำหรับหนูหนูคิดว่ามันเป็น
ลิลลี่พูดพูดเอง
เขาเรียกว่าอะไร puppy love หรอแต่ว่าไม่ใช่
อ่าพับ
puppy love แต่หนูแอบก็หนูไม่เคยมีมีมี puppy love กับเด็กๆก็ไม่มีอ่ะ
อ่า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 
แต่มีจำได้แค่ว่าตอนเด็กๆอายุสิบสี่สิบห้าสิบหกอ่ะก็รู้สึก แอบรักคุณอาชอบคุณอาแต่ไม่รู้ว่ามันแอบรักแบบไหนเป็นแฟนกันยังไงตอนนั้นไม่รู้
อ่าอ่าโอเค
รู้แค่ว่าให้คุณอาเป็น number one เลย
โอเคเอาอย่างนั้นก็ได้อ่าอ่า
ใช่แต่ว่าจริงๆอ่ะก็มีแฟนแค่ มีเพศสัมพันธ์ก็มีแฟนก็คือคนคนที่สองคนฮ่องกงเป็นคนแรกค่ะ
คนแรกใน ในชีวิตเลย
ใช่ค่ะ
อ่าอันเนี้ยเรียกว่าสามีละใช่
ใช่ก็เขางงอ่ะเป็น หนูได้เขาเป็นสามีก็งงงมีเพศสัมพันธ์กันครั้งแรกก็งงงคือเราคบกันแบบงง
ทำมันยังไงงงง
ๆมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นความรักไงคะ มันไม่ได้เป็นความรักหนูก็หนูแค่รู้สึกว่า
อ๋อ
หนูไม่เข้าใจหนูแอบดูหนังโป๊ของพี่ชาย
หนังโป๊เออ อ่า
แล้วหนูก็ไม่เข้าใจผู้หญิงผู้ชายเขาร้องเออไม่ใช่ผู้หญิงผู้หญิงเขาร้อง ผู้หญิงคนนึงร้องมีความสุขอีกคนนึงร้องเจ็บมากๆแล้วหนูก็ไม่เข้าใจสรุปเขามีความสุขหรือว่าเขาเจ็บหนูก็สงสัยมานานมากแล้วหนูหนูสงสัยตั้งแต่ตั้งแต่หนู
เออ
อายุสิบหกอ่ะ
อืม
หนูแอบดูหนังโป๊ตอนอายุสิบหก
อืม
อืม
โอเค เอาเหอะมีคนแบบเนี้ยเยอะไม่ต้องห่วงหรอกเออเออสิบสี่บางทีก็แอบดูกันแล้ว
ใช่ หนูก็แอบดูแต่ว่านานๆดูทีนะเพราะว่าพี่ชายนานๆได้ออกไปหนูก็แอบดูอย่างนี้
เออเออเออโอเค
แล้วหนูก็ไม่เข้าใจไงคะ
อืม
อืมพอหนูบอกอ่าอดีตสามีพาหนูไปเที่ยวช่วงนั้นหนูก็ติดเที่ยวใช่ไหมคะ
อืม
หนูไปคนเดียวก็ไม่เป็นเพื่อนก็ไม่ได้พาไปบ่อยๆแล้วพี่ชายก็ไม่ได้พาไปบ่อยๆแล้วแต่หนูไปไม่เป็นบอกแท็กซี่ไม่เป็น
อืม
บอกชื่อก็ไม่เป็นก็เลยไม่ได้ไปหนูก็เลยบอกเขาว่าพาไปเที่ยวหน่อย
อืม
อืมเขาก็พาไปเที่ยวก็ไปเที่ยวกันสองสามครั้งเอออะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็อ่าจนเขาถามว่าอยากลองอยู่ด้วยกันไหม
อืม
เออแล้วลี่ก็อยู่ด้วยกันยังไงก็อยู่ด้วยกันสองคนหนูก็คิดเลยเอ๊ะสงสัยเหมือนอยู่ในหนังโป๊แน่ๆเลย
เออเอาละเอาละ
เออ หนูก็คิดน่าจะเป็นเหมือนในหนังแน่ๆเลย
อืม
ตอนนั้นหนูก็คิดสงสัยเออว่าเราสงสัยเรื่องนี้อยู่ก็ดีเหมือนกันนะ
เออ
เออก็ไม่ได้คิดอะไร
จะได้ตอบคำถามซะเลยในในใจของเราสงสัยมาตลอด
เออ ก็หนูไม่ได้คิดอะไรเลยเราไม่ได้รักกันไม่ได้อะไรเลยทั้งนั้นเพราะเราเขาก็เห็นเราตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะแต่หนูก็ชอบเขาเขาก็เป็นคนเท่คนหนึ่ง
อืม อืม
แล้วหนูก็ อ่าพอไปถึงโรงแรม หนูก็เดินวนในห้องน้ำเป็นชั่วโมงก็กลัวอยู่เออไม่รู้ต้องทำยังไงต้องอะไรแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่พอ ลองครั้งแรกก็รู้เลยมันเจ็บเหมือนจะตายเลยป่วยเข้าโรงพยาบาลมัน เหมือนหนูอยู่ในนรกคนหนึ่งหนูอยู่ในนรกแล้วก็ป่วยทีนี้หนูก็เลยคิดเลยว่าเข้าใจแล้วผู้หญิงร้องเพราะว่าเขาเจ็บ
อุ้ย <laughs>
ก็ก็หนูก็เป็นแบบนั้นแล้วก็กลัวการมีเพศสัมพันธ์เลยเป็นปีเลยค่ะ
เออ โอ้ตาย
เป็นปีกว่าจะได้มีอะไรกับเขาอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห
หนูกลัวเลย
เดี๋ยวสิแล้วตอนนั้นไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องของการเออก็ก็ สมยอมกันอะไม่ใช่เรื่องของการข่มขืนไม่ไม่ไม่เป็นการบังคับจิตใจ
ไม่ค่ะ หนูยอมเขาเองเขาชวนหนูแล้วหนูก็หนูสงสัยไงหนูก็โอเค
อืม ลองดู
ก็ลองดู
อืม
หนูก็เขาบอกลองไปอยู่ด้วยกันไหมพอเขาก็พูดแบบนี้อ๋อ โอเคได้เลย ใจง่ายเลย
ไม่
ใจง่ายแบบหนูสงสัยไงคะหนู
เออเออเอา
หนูสงสัย
เอาแล้วเจ็บแล้วทำไมไม่หยุด
หยุดเลยค่ะหนูเข้าไปปุ๊บหนูถีบออกเลยค่ะหนูถีบเขาออกไปเลย
อุ้ยเอาเหรอ
ไม่ได้เลย
โอ้ย
แล้วเขาก็ตกใจเขาก็กลัวเขาก็แบบเครียดแล้วเขาก็แบบไม่ได้นะทำไมทำไมคุณไม่บอกผมเออแต่ผมแต่งงานไม่ได้เออนู่นนี่นั่นผมจะทำยังไงคือเขาก็เครียดนี่ก็บอกใจเย็นๆนะไม่เป็นไรไม่ต้องไปพูดอะไรเลยรีแค่อยากลองเฉยๆ อะไรลี่ลี่ก็พูดกับเขาตาม
<laughs> แล้วเขาก็โดนถีบป่ะ
ใช่เออเขาก็แบบว่าก็เลือดมันออกใช่ไหมคะอืมเขาก็
เออ อุ้ย
นั่นแหละค่ะแต่เขาก็เป็นสุภาพบุรุษมากๆเลยค่ะ
อืม
หลังจากนั้นประมาณสองสามอาทิตย์มั้งอาทิตย์สองสามอาทิตย์ประมาณเนี้ยเขาก็ไปบอกกับพี่ชายพูดกับ ป๊าป๊ามาม้าว่าเขาทำอะไรกับนี้แบบหนู
จริงเหรอ
ทำอะไรแบบนี้กับหนู
เอ้า
แต่ว่าเขาแต่งงานไม่ได้
ทำไมเขาถึงแต่งงานไม่ได้
อืมเขาแต่งงานไม่ได้เพราะว่าเขาต้องสร้างตัวตนเขาต้องทำงานเขาต้องดูแล ครอบครัวเขาดูแลพ่อแม่
ธุรกิจ
ดูแลธุรกิจเขาไม่พร้อมแต่งงาน อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาจะขอดูแลลี่
โอ้
เขาก็ดูแลตั้งแต่วันนั้นมาเลยค่ะ
อื
อืมแล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วก็รักแล้วก็เลิกมันไม่ได้รักกันมันเริ่มต้นจากไม่ได้รักกัน
ม อืมอืม
แต่หนูก็งงมากว่าทำไมเขาไม่ไปไหนสักที หนูก็ดื้อมากๆแต่เขาก็ไม่ไปไหนสักที
เออ
หนูมีความรู้สึกว่าเขาเป็นห่วง
อืม
เป็นห่วงเรามากกว่า